สวัสดีค่ะ เปิดโพสต์จูนภรรยาหนุ่มกะลาฟาดแฮชแท็กมนุษย์แม่อ่อนแอไม่ได้ จูน เพ็ญชุลีภรรยานักร้องดังหนุ่มกะลา ซึ่งกำลังมีข้อพิพาทและคดีความกัน หลังฝ่ายสามีเตรียมฟ้องร้องดำเนินคดี ข้อหายักยอกทรัพย์ ซึ่งกำลังเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอยู่ในสังคมตอนนี้ ล่าสุดโพสต์ภาพขณะเข้าพบจิตแพทย์ตามนัดหมาย และข้อความว่า วันนี้มีนัดพบจิตแพทย์พอดี เลยได้ระบายแล้วก็ปลด บล็อกความในใจไปหลายอย่าง หลังจากเศร้าอยู่2 วันตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้น และจะพยายามดีขึ้นในทุกวันค่ะ แค่นึกภาพว่าถ้าไม่มีเราแล้วลูกจะอยู่ยังไง ก็มีแรงลุกขึ้นมาจัดการกับเอกสาร3ลังใหญ่ที่รออยู่แล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แฮชแท็กมนุษย์แม่อ่อนแอไม่ได้ค่ะ ท่ามกลางคอมเมนต์ชาวเน็ตจำนวนมาก ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ